สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเบียร์แล้วก็ 59 ออโต้คาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์จะพามาดูในส่วนของตัวรถเก๋งสไตล์ซีดานนะคะ เป็น Honda Civic นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ตัวรถเป็นสีดำมาพร้อมกับชุดสเกิร์ตรอบคันด้วยนะคะสำหรับคันนี้ รถเป็นปี 2013 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ตัว E Modulo นะคะสำหรับคันนี้ มาดูในส่วนของตัวสเปครถกันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาโคมไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ด้านล่างเนี่ยมีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกครอบคิ้วโครเมียมให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าครับเป็นในส่วนของ โครเมียมนะคะมาพร้อมกับโลโก้ตัว H ของตัว Honda นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเขานั่นเองนะครับ ด้านข้างครับตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กโมดูโลนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีเทานะคะเป็นสีเทาแล้วก็ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อย ระบบช่วงล่างคันนี้เป็นดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบเบรกกระจายแรงเบรก EBD ใส่เข้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ แม็กแท้แม็กเดิมมาจากโรงงานครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสภาพพร้อมใช้งานทุกอย่างเลยนะคะสำหรับคันนี้ เป็นขอบ 16 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างต่อไปเลยนะคะ เป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ มือเปิดประตูนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกยังเหมือนเดิมทุกอย่างครับสติ๊กเกอร์มอกทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดครับแล้วก็ตัวนี้มีระบบป้องกันการโจรกรรมให้ด้วยนะฮะ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานครับรุ่นนี้ ด้านหลังครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันบ้างนะฮะ ด้านหลังตัวนี้นะระบบไล่ฝ้ามีมาให้ครับพร้อมด้วยไฟเบรกดวงที่3สปอยเลอร์หลังมีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยครับไฟท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Civic ครับในส่วนของตัวไฟท้ายมีขนาดค่อนข้างใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วในส่วนของตัวด้านล่างนี่ยังมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะฮะ เซ็นเซอร์รุ่นนี้มีมาให้ทั้งหมด2จุดเลยนะครับแล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตเนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆครับสำหรับรุ่นนี้ รถปี 2013 ราคาถูกมากครับอยู่แค่ 449,000 บาทเท่านั้นเองแล้วก็โปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ครับโอเคครับสภาพโดยรวมด้านนอกค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันก่อนครับเข้ามาค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารของตัว Honda Civic คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตมากๆเลยห้องโดยสารคุมโทนมาให้เป็นสีเบจนะครับตัดกับสีดำในส่วนของตัวห้องโดยสารของเขา เบาะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็ออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะ soft touch มากก็คือนั่งสบายมากๆเลยสำหรับตัว Honda Civic ตัวนี้ครับ เบาะปรับไฟฟ้านะฮะใน ฝั่งคนขับนะครับตัวนี้ปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด4ทิศทางนะฮะตัวนี้ โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยนะครับนั่งสบายมากๆเลยมาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างครับพวงมาลัยตัวนี้ออกแบบมาให้เป็นหุ้มหนังมาให้นะฮะแล้วก็เป็นพวงมาลัยให้มาแบบ multifunction เลยนะครับด้านซ้ายควบคุมในเรื่องของมัลติมีเดียต่างๆตรงหน้าจอนะคะแล้วก็ด้านขวานี่มีระบบ cruise control ใส่เข้ามาให้ด้วยตัวนี้จะสามารถตั้งล็อกความเร็วได้ด้วยนะฮะ ตัวระบบปัดน้ำฝนสามารถตั้งหน่วงความเร็วได้ครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยให้มาเป็นแบบมาตรฐานทั่วไปนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้ครับ ส่วนในเรื่องของตัวหน้าจอวิทยุครับรองรับในส่วนของ FM AM USB ได้นะคะ Bluetooth ได้ AUX นะครับสำหรับคันนี้ ระบบแอร์ให้มาเป็นออโต้ครับมีตัวปรับอุณหภูมิแล้วก็ปรับแรงลมระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในแล้วก็ระบบไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังให้นะฮะ ในช่วงของตัวแผงคอนโซลด้านหน้านี่มีช่องต่อบุหรี่ให้1ช่องนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่องต่อสาย AUX นะฮะ ก็ให้มาค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ครับแล้วก็ระบบเครื่องเสียงก็ตัวนี้ก็ให้มาเป็น Pioneer ด้วยนะคะชุดเครื่องเสียง ตัวระบบเกียร์ครับเป็นเกียร์ออโต้ครับรุ่นนี้แล้วก็มีโหมดสปอร์ตไว้สำหรับเร่งแซงด้วยนะฮะ แอร์แบ็กนะครับรุ่นนี้แอร์แบ็กเขาให้มาเป็นคู่หน้านะสำหรับในส่วนของตัว Honda Civic ครับ ออกแบบด้านในมาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็สปอร์ตครับมาตรวัดในส่วนของตัวจอ MID เนี่ยให้มาเป็นแสดงผลแบบดิจิตอลด้วยนะคะสำหรับคันนี้แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเขาก็คือ built-in อยู่ด้านในมีขนาดค่อนข้างใหญ่ครับมองเห็นได้ชัดเจนและที่สำคัญนะคะรถปี 2013 เดี๋ยวผมกดเลขไมล์ให้ดูนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันนะคะว่าเลขไมล์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ เลขไมล์จะอยู่ที่ 123,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะสำหรับในส่วนของตัวเลขไมล์และที่สำคัญนะคะที่เรารับประกันในเรื่องของการ ไม่กลับไม่กอไมล์นะตัวนี้เลขไมล์แท้นะฮะ ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้เลยครับโอเคครับสภาพห้องโดยสาร confirm ให้ว่า 100% มากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยครับ มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของตัว Honda Civic นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะฮะเราไล่กันจากในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านในกันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงด้านในครับตัวนี้ไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนขยับใดๆมานั้นเหลี่ยมน็อตยังไม่ลบนะคะสีน็อตยังเดิมๆทุกจุดนะครับแล้วก็ตัวคานหน้าครับเมสอาร์คยังอยู่สมบูรณ์แบบครบครับสำหรับคันนี้ แล้วก็คานหน้ายังเดิมๆครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแล้วก็ในส่วนของตัวฝาครอบห้องเครื่องยนต์ก็ยังใช้การได้ดีอยู่ครับน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มรวมไปถึงในส่วนของตัวแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ ในส่วนของตัวด้านบนฉนวนกันความร้อนครับไม่มีรอยชำรุดหรือว่าฉีกขาดนะครับในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดครับรวมไปถึงในส่วนของตัว เมสอาร์คครับยังสมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามมากครับสำหรับคันนี้ รับประกันได้เลยว่าคันนี้ไม่มีเรื่องในของตัวอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าที่เรารับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะตัดต่อตัวถังนะคะกับกอไม้เราไม่เอามาขายนะครับเราเอาแต่รถที่ดีแล้วก็รถที่มีคุณภาพมาให้ลูกค้าดูเท่านั้นครับโอเคเราไปสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นกันต่อเลยค่ะ โอเคครับหลังจากที่เราได้ดูในส่วนของตัวสภาพโดยรวมของรถคันนี้แล้วเบียร์บอกได้เลยว่าคันนี้ใครได้ไปนี่โชคดีมากๆเลยนะคะย้ำให้อีกรอบหนึ่งครับรถเป็นปี 2013 เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะคะเป็นตัว e Modulo นะคะสำหรับตัว Honda Civic ราคาอยู่แค่ 449,000 บาทเท่านั้นเองครับและที่สำคัญออกรถครับโปรโมชั่นเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ครับฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการต่างๆไม่เก็บนะฮะแล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วยครับรวมไปถึงในส่วนของแถมฟรีประกันภัยให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะเดินทางเข้ามาดูรถนะครับสามารถเดินทางมาได้ที่ 59 ออโต้คาร์ครับถนนเทพารักษ์ใกล้สี่แยกคลองขุดนะฮะหรือว่าจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานใส่เบอร์โทรให้นะคะวันนี้เบนต้องขอตัวลาไปกันสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบียร์ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่เบียร์เอารถสวยๆเข้ามาให้ดูครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ